ค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับคลิปดูดวงความรักประจำเดือนพฤษภาคม 2564 คลิปนี้เป็นคลิปของชาวลัคนาราศีพิจิกเนาะ หรือผู้ที่เกิดประมาณช่วง 16 พฤศจิกายนถึง 15 ธันวาคมนะคะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่า บรรยากาศความรักโดยรวมของชาวพิจิกในช่วงเดือนนี้เดือนพฤษภาคมที่จะถึงนี้เป็นยังไงนะคะมันเป็นการดูดวงโดยรวมนะคะอาจจะตรงกับใครบ้างบางคนหรืออาจจะไม่ตรงบ้างอะไรแบบนี้เพราะมันไม่ได้เป็นการดูเฉพาะเจาะจงเพราะฉะนั้นถ้าตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็อย่าว่ากันเลยเนาะ มาจ้ะ The Death เอีย The Star The Death นี่ไม่ได้แปลว่าเลิกกันนะ The Temperance ช่วงนี้คนลัคนาราศีพิจิกที่มีคู่มีแฟนเนี่ย หรือแนวโน้มความสัมพันธ์ช่วงเนี้ย ถ้าจะพูดก็จะพูดคำแรงๆแต่ถ้าไม่พูดก็ไม่พูดเลย นะก็จะเป็นในลักษณะแบบนั้น มันเป็นเหมือนกับว่า ความสัมพันธ์ของคุณเนี่ย ปัญหาตรงเนี้ยที่เกิดขึ้นมันไม่ได้เกิดจากคู่ของคุณแต่เอาจริงๆมันเกิดจากตัวคุณเป็นหลัก 1. บางครั้งคือเหมือนคุณอยากจะให้เขาทำอะไรตามใจคุณมากๆอะไรแบบเนี้ยแล้วพอ ต่างคนต่างค่อนข้าง คือแฟนคุณเขาก็พยายามเอาอกเอาใจนะประคับประคองในเรื่องความสัมพันธ์ตรงนี้รวมทั้งตัวคุณด้วยแหละแต่ว่ามันจะมีปัญหาเกิดขึ้นแบบ ปัจจุบันทันด่วนมันมาจากไหนมันก็มาจากคำพูดของตัวคุณเองเป็นหลักหรือบางคนอาจจะไม่พูดเลยก็เลยทำให้เกิดปัญหาในความสัมพันธ์ตรงนี้เกิดขึ้นแต่ถามว่ามันจะถึงขั้นแย่ไหมไม่แย่ค่ะเพราะว่าไพ่ใบสุดท้ายได้ The Empress มันจะมีการกลับมาคุยกันได้กลับมา ประนีประนอมกันได้มันอาจจะมาจากความที่คุณวิตกกังวลมากจนเกินไปในเรื่องความสัมพันธ์เนื่องจาก อาจจะมีแฟนแบบเป็นที่รู้จักของคนทั่วไปแฟนหน้าตาดีหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้รู้สึกว่าเอ้ยยังไงล่ะ แล้วแบบเธอมีคนมาคุยเยอะแล้วเธอจะยังไงอะไรแบบเนี้ยมันก็เลยทำให้เกิดปัญหาได้แล้วมันมาจากความที่คุณมีค่อนข้างมีอีโก้ในตัวเองค่อนข้างเยอะค่อนข้างแบบฉันก็สวยรวยเก่งไม่เห็นจะต้องง้อเลยนี่แหละมันจะทำให้เกิดปัญหาแล้วปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างชัดๆเลยก็คือมาจากปัญหาของ คำพูดคำจาหรือการแสดงกริยาที่ไม่ค่อยโอเคออกมานะคะแล้วก็บางครั้งระเบิดก็โวยวายเยอะแยะมากมายแต่มันไม่ได้มีปัญหาอะไรมันมาจากตัวเองความคิดตัวเองคำพูดตัวเองล้วนๆเลยนะจ๊ะปัญหาที่เกิดขึ้นพิจิกเพราะฉะนั้นทำบรรยากาศให้มันค่อนข้างโอเค เป็นอะไรที่ แฟนเราก็ยังเชื่อฟังเราอยู่เขาก็ยังค่อนข้างโอเคกับเราอยู่เพราะฉะนั้นอย่าก่อให้เกิดปัญหาเลยดีกว่าถ้าปัญหาจะเกิดไม่ได้เกิดจากใครเกิดจากตัวเองนะคะพิจิก ไปดูซิความรักของคนพิจิกที่มีคู่มีแฟนอยู่แล้วแนวโน้มความสัมพันธ์ในเดือนพฤษภาคมจะเป็นยังไง The Sun โอเคนี่ The Star The Lover ดีนี่คะเป็นความรักที่หวานชื่นลึกซึ้ง จนคนข้างเคียงอิจฉาแต่ก็ยังไม่วายที่คนพิจิกเนี่ยจะแอบวิตกกังวลว่าแบบเฮ้ยแฟนเรามัน ก็บอกแล้วว่าเธอเอาแฟนที่แบบดูดีด้วยมาด้วยเขาทำงานกับคนเยอะเขาต้องคุยคนเยอะเพื่อนเยอะอะไรแบบนี้เธอจะไปวิตกกังวลทำไมในเมื่อมันไม่ได้มีอะไรอันนี้เหมือนเป็นคนวิตกจริตอ่ะ พิจิกอ่ะ ดูเหมือนเป็นพวกวิตกจริตก็เลยทำให้เกิดปัญหา มัน ถ้าเอาแบบเบาๆก็จิตอ่อนๆ ถ้าแบบมากมายก็บ้าบออะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นช่วงนี้อย่า อะไรสิ่งที่เราคิดก็อย่าคิดว่าเราคิดถูกไปซะหมดนะคะเพราะว่ามันจะทำให้เกิดปัญหานะ ข้อแนะนำก็คือเขาบอกว่าให้เอาเวลาไป make money เหอะนะเพราะช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีแล้วก็ระมัดระวังเครียดมากก็จะกินมากน้ำหนักขึ้นรักกันมากด้วยไง <laughs> ก็ชวนกันกินน้ำหนักขึ้นนะ ไม่มีปัญหาอะไรในความสัมพันธ์ค่ะเพราะฉะนั้นเอาเวลาไปทำอย่างอื่นนะดีกว่านะคนลัคนาราศีพิจิกที่มีคู่มีแฟนอยู่แล้วนะจ๊ะไปทำเงินทำงานเพราะช่วงนี้เป็นช่วง make money ก็ไปทำงานนะอาจจะ make money ด้วยหรือเปล่าก็เลยกลัวว่าไม่มีเวลาให้กันอะไรแบบนี้หรือเปล่านะไม่มีปัญหาอะไรค่ะนอกจากความคิดของตัวเราเองนะคะคนพิจิก ขอดูหน่อยคนมีคนคุยแต่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน Justice ค่ะ The Fool ค่ะ Hermit <laughs> มันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบเงียบอยู่ดี ต่างคนต่างอยู่ อยู่กันแบบตกลงกันแล้วว่าเราจะเป็นอะไรที่ต่างคนต่างอยู่ เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่หวือหวาไม่หวานแหววแต่อยู่กันด้วยความสบายใจก็โอเคนะมันยังไม่ได้มีการเหมือนมันเป็นการตกลงกันแล้วแหละคุณกับเขาขีดเส้นกันไว้แล้วแหละว่าเราจะยังไม่ได้เป็นตัวจริงซึ่งกันและกันอยู่แล้วก็คือเป็นคนคุยเป็นในแบบนี้ไปก่อนซึ่งมันก็โอเคสำหรับคุณทั้งคู่นะและความสัมพันธ์ของคุณก็ไม่ได้หวานแหววก็คือนานๆเจอกันทีก็คุยกันได้อะไรอย่างเงี้ยแต่เป็นการคุยกันด้วยความเข้าอกเข้าใจแต่ถามว่าตัวคุณเองบางอย่างลึกๆรู้สึกเครียดกดดันไหมเป็นนะ เป็นแต่ เหมือนเป็นไบโพล่าบางอารมณ์ก็อยากมีเขาอยู่ในชีวิตแต่บางอารมณ์ก็รู้สึกว่าเป็นแบบนี้ก็สบายดีอยู่แล้ว <laughs> อะไรอย่างเงี้ยพิจิกก็จะบางครั้งเข้าถึงอารมณ์ตัวเองค่อนข้างยากเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นไปตั้งสติใบบัวบอกไปตั้งสติก่อน <laughs> ใบบัวอย่าฟาดลูกใบบัวอย่าเอาแบบนั้นแหละ มันมี แต่ความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่เนี่ยมันไม่ได้เป็นในเรื่องคนรักคู่ครองที่หวานแหววขนาดนั้นแต่มันเป็นการส่งความปรารถนาดีให้กันและกันมากกว่ามันถึงได้อยู่ในจุดต่างคนต่างอยู่ในจุด comfort zone นะคะก็ถือว่าไม่ได้แย่นะเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปเครียดไม่ต้องไปกดดันอะไรหรือบางครั้งช่วงนี้คนพิจิกอาจจะมีปัญหาอะไรกดดันอะไรแบบนี้ก็อาจจะมีการปรับทุกข์กับคนคุยบ้างอะไรบ้างอ่ะก็ได้ความปรารถนาดีซึ่งกันและกันก็ถือว่าเป็นในเรื่องดีถ้าอยู่จุดนี้แล้วสบายใจก็อยู่ต่อไปนะคะอ่ะขอดูหน่อยคนที่เป็นคนโสด มีแนวโน้มจะมีคนมาจีบบ้างไหมคนโสดพิจิก ช่วงนี้ดูดีมีเสน่ห์มีเสน่ห์นะคะได้ The Star นะคะ Hangman ถึงแม้จะดูดีดูมีเสน่ห์แต่ ก็ยังคงเลือกยังคงรู้สึกว่าความรักที่จะเข้ามาตรงนี้ฉันยังไม่อยากออกไปจาก comfort zone ฉันยังคงกลัวอยู่ฉันยัง happy ในการที่ฉันจะอยู่แบบนี้นะเอาว่ามีคนเข้ามาไหมมีค่ะแต่ว่าเป็นคนที่ค่อนข้าง ตื้อ เก่งมุทะลุดุดันแต่ถามว่าพิจิกเอาไหมพิจิกบอกว่าฉันแค่ดูไว้ก่อนฉันยังไม่ได้ก็ถ้าไม่โอเคฉันก็สะบัดบ๊อบได้ทุกเมื่อเหมือนกันความสัมพันธ์ตรงนี้จะต้องเป็นฉันเท่านั้นที่สามารถ control ได้คนพิจิกจะเป็นแบบนี้นะคะเพราะว่าอะไรหรอเราพิจิกรู้สึกเหนื่อยกับในเรื่องความรักความสัมพันธ์แบบนี้พอสมควรเลยตอนนี้อยากจะพักอยากจะอยู่ใน comfort zone ของตัวเอง แล้วสิ่งที่พิจิกอยากทำตอนนี้คือฉันอยากเป็นคนรวยจ้ะฉันอยากมีฐานะตอนนี้ก็คือพิจิกจะมุ่งมั่นในเรื่องการทำงานมากกว่านะคะไม่ว่าคุณจะเป็นคนไทยไหนช่วงนี้อาจจะมีความกดดันเรื่องงานเรื่องอะไรเข้ามาหรือว่า มีแนวโน้มเรื่องการงานทางการเงินอะไรเข้ามาพิจิกก็จะไปโฟกัสอยู่ตรงนั้นนะคะแต่ว่าก็เลยทำให้บางครั้ง ความสัมพันธ์มันอาจจะมี drop ไปบ้างก็เลย ทำให้เรารู้สึกกังวลบ้างในบางอารมณ์แต่ก็ไม่ได้ร้ายแรง ลดความกังวลลดความกลัวในใจลงนะคะแล้วทุกอย่างมันจะค่อยๆดีขึ้นนะคะนี่เป็นภาพโดยรวมนะคะสำหรับความรักความสัมพันธ์ของชาวลัคนาราศีพิจิกในเดือนพฤษภาคมเดือนมิถุนายนเป็นยังไงค่อยมาติดตามกันวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ